สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ Aoyzoradee นะคะ จะมารีวิว ไม่ใช่รีวิวหรอกจะแบบมาแบ่งปันประสบการณ์สายมูนะคะวันนี้ คือเราก็ค่อนข้างสายมูอยู่เยอะพอสมควรนะคะ แล้วเราก็เป็นคนแบบ ถูกหวยบ่อย แล้วล่าสุดที่อะไรอะที่เรามู เราก็ไม่เชิงมูหรอก เราก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราไม่ได้ยึดติดว่าเราไหว้ใครหรือเราไหว้เทพองค์ไหน หรือเราไหว้พระพุทธรูปองค์ไหนอะไรอาจารย์ไหนอะไรอย่างเงี้ยโดยแบบเฉพาะเจาะจง แต่ว่าล่าสุดที่เรา ค่อนข้างแบบว่า ศรัทธานิดนึง ก็คือพระแม่ลักษมีที่ตึกเกษรใช่ปะ อันนี้ โดยปกติถ้าเราไปเยี่ยมแบบเหมือนเราไปเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะพูดแบบว่าเนี่ยขอให้ถูกหวยนะอะไรเงี้ยใช่ไหมเราก็จะชอบถูกหวย แล้วพระแม่ลักษมีใช่ไหมเพื่อนเราไปไหว้มาก่อนหน้านั้น เราก็เลยเห็นเพื่อนไปไหว้ก็เลยแบบถามเพื่อนว่าเป็นไงบ้างเพื่อนก็บอกว่าเนี่ย ถูกลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ย3ตัวหลังอะไรอย่างเงี้ย2ใบเราก็บอก อ๋อจริงเหรออะไรอย่างงี้เราก็ด้วยความสายมูอะเนาะ เราก็ ไป ไหว้อยากไปไหว้ดีกว่าแต่ว่า เราไม่ว่าง แล้วก็ไม่ค่อยได้ขับรถเข้าในเมืองด้วย แล้วทีนี้ พอดีมันมีแอดมินเหมือนแบบเขารับไหว้อะไรอย่างเงี้ย ใน Twitter เราก็เลยอ่ะรบกวนไหว้วานเขาให้ไป ไหว้ให้เราเขาก็ส่งบทสวดมาให้เราสวดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วเราก็ถูกหวย จริงเราจะเป็นคนถูกหวยเวลาเหมือนช่วงนี้มันช็อตอะ เหมือนแบบไม่มีค่อยมีตังค์อะช่วงนี้หรือแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันปนเปเข้ามาค่าใช้จ่ายมันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ ถูกหวยอะไรอย่างเงี้ยบ่อยแต่เราก็ทำบุญบ่อยนะ ทำบุญโดยการเลี้ยงนงเลี้ยงน้ำเลี้ยงขนมอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้ทำบุญแบบกับพระหรือว่าไปวัดอะไรอย่างงี้นะนานๆเราจะไปที แล้วทีนี้พอเรานึกถึงท่านใช่ปะ คืนนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ อันนี้ไม่ได้ แนะนำไม่ได้ โน้มน้าว เป็นแค่เรื่องที่เราเล่าให้ฟังว่าเรามูพระแม่ลักษมีตึกเกษร แล้วเราก็ อาจจะดวงสมพงษ์หรือว่าช่วงนั้นดวงเราอาจจะกำลังขึ้นก็ได้ เราก็เลยทำให้เราแบบมีโชคทำให้เราแบบถูกหวยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ว่าถ้าให้เราเทียบระหว่างให้เราถูกหวยกับให้เราไม่ต้องถูกหวยแต่มีชีวิตราบรื่น เราว่าเราเลือกที่จะไม่ถูกหวยและมีชีวิตราบรื่นดีกว่าเพราะว่า เวลาเราถูกหวยทุกรอบ เราก็จะชอบมีเหตุการณ์ต่างๆตลอด เราก็จะชอบมีนู่นมีนี่เข้ามาให้เราต้องเสียตังค์เขาบอกว่าเงินมันได้มาง่ายใช่ไหมมันก็ไปง่ายมันก็จริงนะคำเขาว่า นั่นแหละแต่ว่าที่แน่ๆคือ เราจะนึกถึงท่านแล้วเราจะมีโชคเสมอ และเราก็มีโอกาสได้ไปไหว้ท่านที่ตึกเกษร เราก็ ขึ้นไปชั้น4ใช่ไหม ขึ้นไปชั้น4แล้วไม่รู้ว่าด้วยความที่ไม่ได้หาข้อมูลไป แล้วก็ไม่รู้ว่า เขาต้องซื้อ ดอกบัวจากข้างล่างขึ้นไปไหว้ข้างบนใช่ไหม แล้วเราก็ขึ้นไปถามคนข้างบนพอเขาถามว่าเราความจริงเราเข้าใจว่ามันมีดอกบัวขายข้างบนเราก็เลยขึ้นไปข้างบนแล้วทีนี้พอขึ้นไปเราไม่มีเราก็เลยลงมาข้างล่างมาซื้อที่หน้าบิ๊กซีตรงหน้าแม็ก แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าไม่มีหมดแล้วเพราะเราไปบ่ายแล้วใช่ไหมก็เหลือพวงมาลัย2พวงเราก็ได้พวงมาลัยขึ้นไปไหว้แล้วเราก็บอก กล่าวท่านอะไรอย่างนี้ไปขอพรคือ ถ้าไปหาพระแม่ลักษมีอ่ะ ห้ามบนบาน ก็คือไปขอพรท่านถ้าได้ดังที่เราขอพรอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่นำดอกบัวไปกราบไหว้ท่านเฉยๆโอเคไหม เราไป ล่าสุดเราไปก็นานแล้ว เราก็ไปกราบไหว้ท่านไปสักการะท่าน แล้วก็แฮปปี้สุขใจกลับมาจากนั้นเราก็ถูกหวย2รอบติด เราเป็นคนที่ดวงเฮงกับอะไรแบบนี้แต่ก็อยู่ที่คนนะเรื่องแบบนี้มันไม่ได้เสมอไปนะ เราเดี๋ยวจะมาหาว่านี่ไปมูมาไปกราบไหว้มาไม่เห็นถูกเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่อันนี้ อยู่ที่ช่วงเวลาอยู่ที่ดวงขึ้นดวงลงอันนี้มันเป็นความเชื่อเป็นแบบ มันเป็นอะไรที่ จะว่าพิสูจน์ได้ก็มันพิสูจน์ไม่ได้แหละก็ไม่รู้ว่า คือหวยมันแบบเยอะอะเป็นหลายพันตัวก็ไม่รู้ว่าเราจะถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ อยู่ที่ดวงแหละเราก็มองไม่เห็นด้วยว่าวันนี้เราดวงดีดวงไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่เราก็อยากให้อยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริง นั่นแหละแต่ก็แค่มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเฉยๆถ้าใครคิดว่าอยากไปกราบไหว้สักการะท่านอะไรอย่างเงี้ยแนะนำนะคะตึกเกษรไปจอดรถชั้นล่างได้ ก็เสียค่าจอดรถ30 บาทชั่วโมงละ30 บาทแต่ถ้าซื้อเหมือนซื้อของในตึกเขา500ก็จอดรถฟรี1ชั่วโมงอะไรเงี้ยเราก็ไปบ่อย เป็นสิ่งดีๆเผื่อคุณจะโชคดีด้วยนะคะ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะก็แนะนำเพื่อความสบายใจถ้าไปนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยววันหลังจะเอามู เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์มูวัดดังอีกวัดหนึ่งให้ฟังที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะตอนนี้ที่ไปต่อคิวกันแบบดึกดึกดื่นดื่นก็ยังไปอยู่อะไรเงี้ยนั้นวันนั้นเราก็ไป แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้วันหลังนะ วันนี้เอาแค่ พระแม่ลักษมีไปก่อน โอเค บ๊ายบายนะจ๊ะทุกคน